สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะพาทำคุกกี้ช็อกโกพายนะคะ อ่ะ เนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เริ่มเลยใส่แป้งสาลีลงไปค่ะ ตามด้วยเนยเค็มนะคะ ใส่ลงไปนะ แล้วก็แม่โอ๋ก็จะนวดนะ นวดส่วนผสมสองอย่างเนี้ยให้เข้ากันได้เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ พอได้เนื้อแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่โอ๋จะตามด้วยไข่แดงนะคะ ใส่ไข่แดงเสร็จเรียบร้อยตามด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นมิตรผลสูตรดั้งเดิมค่ะอ่ะ น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ ให้รสชาติหวานนวลกว่านะคะ เพราะปกติถ้าเราใช้น้ำตาลทรายขาวเนี่ย รสชาติมันจะออกหวานแหลมกว่านะคะ ตัวน้ำเชื่อมมิตรผลเขาเป็น invert sugar เนาะ เลยทำให้ความหวานที่ได้เนี่ยออกมาหวานนวลมีมิตินะ ทำให้ขนมของเรามีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะโอเค พอนวดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้แบบนี้แช่เย็น สิบห้า นาทีค่ะนะคะอ่ะพอเราแช่เย็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอามานวดเอามาแผ่นะคะ โรยแป้งนวลรองด้วยกระดาษไขนะคะ แล้วทีนี้แบบนี้เลยนะคะ เราจะกดตัวเนื้อคุกกี้ของเรานะคะ กดให้แบนนิดนึงนะคะ แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้แม่โอ๋ก็จะคลุมด้วยกระดาษไขนะ แล้วก็รีดรีดให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ประมาณสักสามมิลนะ แล้วเอาพิมพ์มาวาง อ่า ให้อ่าตัวเนื้อคุกกี้ของเรานะ วัดออกจากพิมพ์เนี่ยเลยประมาณสักด้านละสองนิ้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็พลิกด้านขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอากระดาษไขออกนะคะ ทีนี้เราก็ จัดทรงตกแต่งนะคะ ก็เราจะเอาเนื้อคุกกี้มาจัดแต่งให้เต็มพิมพ์นะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ ทำฐานให้ได้แบบนี้เนาะ พอได้ฐานคุกกี้เสร็จเรียบร้อย เราจะใช้ส้อมนะคะ เจาะนะ เจาะเป็นรูอากาศหน่อยนะคะ แล้วทีนี้แม่โอ๋ก็จะนำกระดาษไขมารองนะ รองนะ แล้วทีนี้นำธัญพืชนะคะ อ่ะ ที่มันหนักๆหน่อยนะคะ มาทับไว้กันมันเด้งนะ เวลาเราอบนะคะ แล้วทีนี้แม่โอ๋จะนำไปอบ อบด้วยไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ อ่ะ โอเค น้ำเชื่อมมิตรผลนะ ช่วยให้ตัวฐานคุกกี้ที่อบออกมาสีสวย จะสังเกตได้เลยว่าเนื้อคุกกี้มีสีเหลืองนวลกว่านะ และสีขึ้นไวกว่าด้วยเนาะ อ่ะ โอเค เรามาเริ่มขั้นตอนต่อมานะคะ ใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปค่ะ เนยเค็มค่ะ ใส่ลงไปนะคะ อ่ะ พอได้อย่างนี้แม่โอ๋ไปเข้าเวฟให้ละลาย พอละลายเสร็จเรียบร้อยเรามาคนนะคะ คนส่วนผสมตัวนี้นะคะ ให้ขึ้นเงาแบบนี้เลยนะ อ่า พอขึ้นเงาได้แบบนี้แล้วพักให้เย็น อ่ะ แล้วตามด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นมิตรผลสูตรดั้งเดิมนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของน้ำเชื่อมมิตรผลคือไม่ต้องคนให้เขาละลายเหมือนน้ำตาลทรายนะ และช่วยให้เนื้อขนมของเรามีความชุ่มฉ่ำนะคะ อ่ะ แม่โอ๋ตามด้วยไข่นะ ไข่ทั้งฟองนะคะ แล้วก็ไข่แดงนะ ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ คนส่วนผสมนะคะ คนไข่ให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชเนาะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วทีนี้ อ่าก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วตามด้วยช็อกโกแลตที่ละลายไว้นะคะ เทลงไปเลยนะ เทให้หมดนะ กวาดออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คนต่อค่ะ คนไปแบบนี้นะคะ จนได้เนื้อแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ พอได้เนื้อแบบนี้แล้วแม่โอ๋ก็ร่อนแป้งสาลีค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้เนาะ อ่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ร่อนนะ ร่อนลงไปให้หมดเลย พอร่อนลงไปเสร็จเรียบร้อยก็คนนะ คนไปจนกว่าไม่เหลือเม็ดผงแป้งโกโก้นะคะ ให้เป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้เนาะ แล้วเทลงในฐานคุกกี้ของเราเลยนะคะ เทไปแบบนี้นะคะ เทให้ปริมๆนิดนึงตามด้วยธัญพืช หรือว่าจะตกแต่งด้วยอ่าอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่นะ อบค่ะ ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยี่สิบห้านาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยขนมของเราออกมาแล้วนะคะ และทีนี้จะเห็นได้ว่าตัวขนมที่ออกมาสีสวยนวลนะ เนื้อชุ่มฉ่ำน่าทานนะ และช่วยเพิ่มมูลค่าขนมของเราได้ดียิ่งขึ้นเนาะ อ่า ดูสิคะ ดูความชุ่มฉ่ำน่าทานนะ ถาดนี้นะสามารถแบ่งได้ถึงแปดชิ้นนะ ควรขายชิ้นละ สามสิบห้าบาทขึ้นไปนะ หรือถ้าเกิดใครอยากขายยกถาดนะ ควรขาย สองร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปนะ และอีกข้อดีของน้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ เขาช่วยยืดอายุของขนมเรานะคะ ให้เก็บได้นานขึ้นนะ ดูน่าทานและชุ่มฉ่ำแบบนี้นานกว่าใช้น้ำตาลทรายนะคะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ